ขณะนี้ท่านกำลังรับชมไทยบันเทิงครับ แอลลูกกรุงศรีวิไลฟาดด้วยหลักฐานไม่ได้เมาแล้วขับแต่วูบภาพตัดก่อนเกิดอุบัติเหตุ แอลลูกกรุงศรีวิไลเผยวูบภาพตัดรู้ตัวอีกทีพุ่งชนรถจักรยานยนต์กระเด็นไปร้านข้าวต้มพร้อมโชว์ตรวจวัดแอลกอฮอล์ผลเป็นศูนย์ยันไม่มีการดื่มไม่มีใครช่วยเหลือเพราะรับผิดชอบผู้เสียหายด้วยความจริงใจ กรณีแอลกมลวรรณศรีวิไลลูกสาวกรุงศรีวิไลอดีตนักแสดงและสสพรรคพลังประชารัฐขับรถตู้เอาผาดเสียหลักชนรถจักรยานยนต์เสียหาย6คันถลายไปชนรถยนต์อีก2คันรวมทั้งตู้หน้าร้านข้าวต้มรวมทั้งของสดเสียหายทั้งหมดทำให้ถูกวิจารณ์ว่าเจ้าตัวเมาแล้วขับหรือไม่ ล่าสุดแอลได้โพสต์ชี้แจงในอินสตาแกรมพร้อมโชว์ผลตรวจแอลกอฮอล์ยันไม่ได้เมาแล้วขับ ขออนุญาตชี้แจงประเด็นแอลเกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้เนื่องจากตอนนี้ได้เป็นประเด็นไปต่างๆนานาเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแอลขอชี้แจงในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อคืนได้เดินทางมาพัทยากับคุณแม่และน้องชายแล้วขากลับจากงานวันเกิดคุณน้าแอลเป็นผู้ขับกำลังขับกลับโรงแรมที่พักอยู่ดีๆก็เกิดอาการวูบคล้ายภาพตัดซึ่งเป็นอยู่บ่อยๆรู้ตัวอีกทีก็คือรถได้พุ่งชนกับรถที่จอดอยู่ริมถนนและกระเด็นเข้าไปในร้านข้าวต้มและรถยนต์ที่จอดอยู่รวมแล้ว9คนทั้งเก๋งและมอเตอร์ไซค์พอรู้สึกตัวอีกทีก็รีบเดินลงไปถามหาคนบาดเจ็บทันทีโดยเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากนั้นได้เดินทางไปสภ.พัทยาโดยให้ความร่วมมืออย่างดีในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ซึ่งผลเป็นศูนย์ไม่มีการดื่มใดๆและไม่ได้มีใครช่วยเหลือในด้านไหนเลยตามที่คนคอมเมนต์กัน และหลังจากนั้นก็ได้แสดงความรับผิดชอบกับผู้เสียหายทุกคนด้วยความจริงใจและรับผิดชอบโดยตรงนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของประกันต่อไปตอนนี้แอลและคุณแม่ปลอดภัยนะคะต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยที่ทำให้ทุกๆคนเป็นห่วง #ต้องขอโทษพี่ๆนักข่าวด้วยที่ไม่ได้รับโทรศัพท์หนูขอชี้แจงตามนี้นะคะนี่คือข้อเท็จจริงที่สุดค่ะ #อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาอย่างน้อยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรารู้ว่าใครบ้างที่รักและเป็นห่วงเราจริงๆ #ปกติแอลมีคนขับนะคะแต่เห็นว่าใกล้ไม่ไกลเลยขับเองดูแลคุณแม่ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ไทยบันเทิงด้วยครับ